สวัสดี เอฟ ซี RK ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเปรียบเทียบเนาะระหว่าง สอง ระบบแท้กับบัครอบตัดว่าต่างกันยังไง อันนี้เป็นรถบัครอบตัดนะครับ ก็ที่เขาชอบแอบอ้างกันเป็นว่าเป็น สอง ระบบเนาะ มาดูความแตกต่างกัน เดี๋ยวจะเอาจะเอาไปขับให้ดูนะครับ คลิปนี้จะไม่มีดนตรีนะ เพราะว่าจะให้ฟังเสียงรถด้วยนะครับ ว่าจะเห็นความแตกต่างเลยว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ก็จะชอบมีคนพูดบ่อยนะว่า สอง ระบบ สอง ระบบ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็นบั๊กที่ทำให้รอบมันตัดง่ายนะครับ เวลาขับก็จะประมาณนี้เนาะ กดคันเร่งค้างไม่ได้นะครับ ต้องกดปล่อยกดปล่อย เพราะถ้าเกิดกดค้างแล้วเครื่องมันจะค้างเป็นบั๊กนะครับ ถอยหลังก็เหมือนกันนะครับ กดปล่อยกดปล่อย มันก็จะมีค้างอยู่แป๊บเดียวนะครับ มันเป็นบั๊กที่รอบตัดง่ายนะครับ อันนี้คือบั๊กที่รอบตัดง่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดู สอง ระบบแท้เนาะว่าเป็นยังไง มันต่างกันยังไง ความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน นะครับ อันนี้ก็เป็น สอง ระบบแท้เนาะ ดูที่รอบเครื่องนะครับ จะเป็นรอบประมาณนี้นะครับ สอง ระบบแท้ อ่ะ ช้าหน่อย อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองขับให้ดูนะครับ สังเกตดูที่เรือนไมล์นะ อันนี้ถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็คือเสียงเหมือนรถปกติเลยเนาะ แต่พยายามอย่ากดคันเร่งค้างนะครับ อ่ะ อันนี้เดินหน้ากดคันเร่งค้างไปเลยนะ สังเกตดูเรือนไมล์นะครับ มีการสับเกียร์เปลี่ยนเกียร์เหมือนรถปกตินะครับ อันนี้คือสองระบบแท้ๆนะ กดคันเร่งค้างได้นะครับ เครื่องจะไม่ค้าง นะครับ เห็นไหม คือกดคันเร่งค้างแล้วสังเกตที่เรือนไมล์นะครับ มีการเปลี่ยนเกียร์นะ มีการสับเกียร์เหมือนรถปกตินะครับ อันนี้คือสองระบบแท้ๆนะครับ ขับเกียร์ดี ขับเกียร์ดีจะเหมือนรถปกตินะครับ ถอยหลังอย่าให้เกินรอบ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดรอบมันขึ้นเกิน ห้าพันห้าร้อย มันจะกลายเป็นบั๊กนะครับ อ่ะ แล้วต่อไปก็ขับเกียร์ เกียร์ เอ็ม นะครับ อ่ะ เห็นไหม ขับเกียร์ เอ็ม ปุ๊บกลายเป็นบั๊กทันที นะครับ อันนี้คือสองระบบแท้ๆนะครับ พอขับเกียร์ M ปุ๊บกดคันเร่งค้างจะกลายเป็นบัคทันทีนะครับ เวลาแข่งก็จะใช้เกียร์ M เนาะผมอันนี้ผมเซตไว้ที่เกียร์หกนะครับ เวลาแข่ง นะครับ จะทำเวลาได้อยู่ประมาณสี่วินะสองระบบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ